ที่สังเกตของสายพันธุ์มองโกลอยไปดูนะครับเกิดมาที่ก้นจะมีจ้ำดำอยู่หน่อย
อ๋อ
ครับถ้าไปทาง
อ๋อตอนแรกนึกว่าแม่ตบไม่ใช่นะฮะเป็นเองนะเกิดมาใหม่ๆจะจ้ำดำตรงนี้เลยเป็นมองโกลอย
ไม่ใช่ครับเป็นเองครับนะครับเรื่อง ครับเรื่องนี้เคยมีถูกฟ้องกันที่อเมริกา
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผมเรื่องก้นดำเนี่ย
อ่าฮะ
หาว่าไปตีลูก
หาว่าตี
คนข้างบ้านฟ้อง
อ่า
ทางยุโรปนะครับเป็นคอเคซอยนะครับตับใหญ่
อ่า
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างกันกับเรา
อืม
ทั้งอวัยวะภายในและภายนอกรวมทั้ง จุลินทรีย์พื้นฐานหรือ normal flora ที่มีในร่างกายที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนไทยอย่าไปพิรี้พิไรกินของที่มันข้ามสายพันธุ์
เออ
เช่นจะกินแครอทบ้างละ
เออเอาฟังดีๆนะฮะ
นะ
เราตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมเรื่องอาหารฝรั่งเยอะเช่นว่ากินแอปเปิลวันละลูกดีกินแครอทดีกินอะไรดีอันนั้นอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็น
คอเคซอย
คอเคซอยแต่เรามันเป็นพวก
ครับ มองโกลอย
มองโกลอยตอนนี้ถ้าอยากจะกินอย่างนั้นเราควรกินอะไรฮะอาจารย์
ครับ อะไรก็ได้ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเรา
ของเรา
พืชผักตามฤดูกาลบ้านเรา
อ่าฮะ
นะครับแล้ว ฉลาดอยู่ฉลาดใช้ฉลาดกินมีอะไรมากมายในท้องตลาดที่เราต้องเลือกเพื่อการกินเนี่ยนะครับ
เมื่อกี้อาจารย์แนะนำก่อนเลยว่าความเป็นคนไทยเอางี้ตรงนี้นะเราเป็นคนไทยเราควรกินอาหารแบบไทยๆ
ครับ ครับ
ใช้ชีวิตอย่างไทยๆซึ่งค่อนข้างถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วยา
ยาก็เหมือนกัน
ครับ
สมุนไพรใด แก้ไขคนในพื้นที่นั้น
อ๋อ
ครับขออนุญาตพาดพิง พวกเราพยายามจะกินโสม
ครับ
บ้านเราอุณหภูมิเท่าไหร่
ก็ประมาณ30เป็นอย่างต่ำครับ
ครับกลางคืนเปิดแอร์24 องศาห่มผ้าไหม
ผมไม่ไหว
หนาวไหมครับ
ยังร้อนอยู่เลยครับ
หนาวไหมครับแต่
ที่เกาหลี
จีนเกาหลี
ครับ
24 องศานี่เขาเดินกันหน้าตาเฉยครับบ้านเรา
เออเออ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับคือ หยินหยางไม่เท่ากันที่คนจีนพูดบ้านเราก็คือฟาร์มเป็น
อ่า อ่าอ่า
ธาตุ ดินน้ำลมไฟของร่างกายเนี่ย
แตกต่างกัน
แตกต่างกันอยู่ในอุณหภูมิที่ต่างกัน
เพราะฉะนั้นควรกินควรดู
ใช้ยาและสมุนไพรในพื้นที่ของที่นั้นๆอย่าใช้คำว่า fever หรือเห่อตาม แฟชั่น
ครับ
แล้วก็ไปใช้เข้า
ครับ
ซึ่งไม่ได้ผลประโยชน์อะไรมากมายบางทีกลับมีโทษเสียด้วยซ้ำไป
อืมครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องตรงนี้ขึ้นมานะก็มีเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นคนไทยครัวไทย
ครับ
หรือว่าเรามีบ้านเราจะปลูกสมุนไพรไทยๆ
ครับ
มันควรทำไหมอาจารย์
ไม่จำเป็น
อ่า
นะครับ
ไม่จำเป็น
ไอ้ที่จะสร้างสวนสมุนไพรที่โรงเรียนจะไปสร้างอย่างนู้นอย่างนี้ไม่จำเป็นเพราะอะไรไหมครับ
อืมอืมอืม อืมอืม เพราะอะไรครับ
ปลูกแล้วใช้อาหารไม่ได้
อืม
ให้ปลูกพืชผักสวนครัว
อ๋อ
นะครับมีอยู่คำหนึ่งไม่ทราบว่าจะเหมาะสมแค่ไหนถ้าไม่เหมาะสมคงต้องไปตัดออก
ครับ
ผมพยายามจะให้ทุกครอบครัวเลิกปลูกไม้ประดับ
ครับ
แต่หันไปปลูกไม้ประแดกแทน
<laughs> โอเคครับคือไม้ที่กินได้แทน
ไม้ที่กินได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับลองเอาโหระพาใส่กระถางตั้งหน้าบ้านสวยเป็นบ้าเลยครับ
อ๋อ
ต้นกะเพราสวยเป็นบ้าเลยครับสะระแหน่
อืม
นะปลูกให้หมดเลยไม้ที่ใช้รับประทานได้เขาเรียกพืชผักในครัวเรือนพวกนี้เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ใช้ปรุงเป็นอาหารได้
ได้
แต่ส่วนจะไปปลูกที่เป็นสมุนไพรจริงๆนะฮะไม่จำเป็นแต่ควรที่จะอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่แล้วให้สืบต่อเป็นทอดๆไปเพราะไอ้ที่ปลูกใหม่อะเวลามันไม่พออายุมันไม่ได้
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
นะครับแต่ต้องปลูกทดแทนเข้าไปบ้างในสิ่งที่กำลังจะขาดหายแต่อย่าทำลายสิ่งที่มีอยู่มะเฟืองเปรี้ยวตอนนี้คุณไตรภพบอกว่าหาได้ไหม
ยากแล้วฮะ
ยากมากๆเลยครับ
ยากมากเพราะว่าทุกคนบอกว่ามะเฟืองมันต้องหวาน
ครับ
ก็กินกันแต่มะเฟืองหวานมะเฟืองหวาน
ครับ
หนักๆเขาก็เลิกปลูกมะเฟืองเปรี้ยว ไม่มี
ไม่มีครับ
ฮะ
ตอนนี้จะหามาทำอะไรก็ลำบากมากแต่มะเฟืองเปรี้ยวเนี่ยน้ำย่อก็หนามบ่งโบราณบอกว่าผู้หญิงที่กำลังมีรอบเดือน
อ่าฮะ
อย่าไปทานมะเฟืองเปรี้ยวนะ
อ่า
เลือดจะใสจะออกมามาก
อืม อืม
นะครับจะทำให้โลหิตจางแต่ในขณะเดียวกันคนที่เลือดข้น ใช้มะเฟืองเปรี้ยว
อ๋อ
ทำให้เลือดใสขึ้นมาได้
อ่าเข้าใจ
ครับตอนนี้หาจะทานไม่มีมีแต่มะเฟือง
หวาน
หวานครับโค่นทิ้งหมด
หวาน ใช่
นะครับ
นี่สำคัญ
หลายหลายอย่าง
มันเพราะฉะนั้นมีตัวอย่างวันนี้มีตัวอย่างที่อาจารย์เลได้เอามาด้วยมีตัวอย่างที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นมากที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ที่ผมกำลังถืออยู่นี่เนี่ยนะครับเราเรียกกันว่า
ขิงป่า
แต่นี่เวลาคำว่าขิงท่านผู้ชมก็ต้องรู้จักขิงทุกคนแต่ขิงป่าตัวนี้ที่พูดถึงเป็นขิงที่ใช้ในการ
ทำยาครับ
ทำยาอย่างแท้จริงเวลาบอกว่าขิงนะฮะหมายถึงขิงไทยที่ใช้ทำยาหมายถึงขิงตัวนี้
ตัวนี้ในยาจะเขียนว่าขิงแคลง
ขิงแคลง
ครับ
อ๋อ
ขิงแคลงทีนี้ขิงในท้องตลาดเนี่ยขิงแคลง
อืม
แล้วก็มีขิงแห้ง
อืม
ขิงแห้งนี่ไม่ได้ไปตากให้แห้งนะฮะ มันสดๆเนี่ยเขาเรียกว่าขิงแห้ง
มันชื่อขิงแห้ง
มันชื่อขิงแห้ง
เพราะฉะนั้นคนไม่รู้ก็ไปเอาขิง
ก็ไปเอาขิงที่ตากแดดมาแล้วแห้งเพราะฉะนั้นขิงมีอยู่3ขิง ขิงแคลง
นี่
ขิงแห้ง
ขิงแห้ง
แล้วก็ขิงแกง
แต่ตอนนี้เวลาที่ใช้ทำยากันใช้
ก็ไปเอาขิงแกงตากแห้งแล้วเรียกว่าขิงแห้ง
มาทำยา
ครับทีนี้ที่สนุกกว่านั้นคือถ้าขิงแห้งมันแห้งเรียกว่าอะไร
อ่า
ก็คือขิงแห้งตากแห้งเอาไปกันใหญ่แล้วกี่แห้งไม่ทราบ
อ่า อืมอืม
มันถึงได้วุ่นวายกับเจ้าขิงเนี่ยแต่ขิงนี้กำลังจะสูญพันธุ์แล้วมันเผ็ดมากนะครับ
อืม อืม อืม
เป็นขิงป่าครับ
อืมเผ็ดจริงครับ อาจารย์ครับ
เผ็ดจริงๆครับ
เผ็ดจริงครับ
ครับ
ตอนนี้ใครถ้าใครรู้จักเนี่ยขิงแคลงเนี่ยนะถ้าท่านมีท่านแถวบ้านท่านปลูกทิ้งไว้ได้เลยเพราะมันมีสรรพคุณซึ่งมีคุณค่าและประโยชน์อย่างยิ่งและตัวท่านเองสมมติอยู่กับบ้านเนี่ยและมีอะไรที่จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ทำได้เองง่ายๆด้วยเลย
ครับ
อาจารย์ครับขิงแคลงทำอะไร
ครับหน้าหนาวหน้าฝนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับต้มน้ำแล้วดื่มเลยครับ
เอามาอย่างเงี้ยแล้วทุบๆหน่อย
ครับ ครับแล้วก็ต้มน้ำดื่ม
ทุบๆแล้วต้มน้ำดื่ม
ครับครับ
เป็นไง
จะบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อเหล่านั้นได้
นี่
ครับแล้วถ้าหากว่ามันเผ็ดมาก ทานไม่ได้
อ่าฮะ
ใช้น้ำตาลทรายแดง
ครับ
ใส่ลงไปเพื่อให้ทานง่าย
อ่า อ่า
นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาเขาเองเนี่ยต้มกับกะเพราแดง
อ่า
สามารถช่วยคนที่ความดันต่ำเนี่ย
อืม
ได้
อืม
นะครับ
นี่คือขิงแคลง
ขิงแคลง
อ่ะตอนนี้มาอีกต้นหนึ่งต้นนี้ท่านผู้ชมต้นอะไรครับ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
เจ้าหมอนี่เรียกว่า
สวยดีนะฮะ
หัวเข้าข้า
หัวเข้าข้า
ครับ
เอาไว้ทำอะไรฮะอาจารย์
เขาเองมีสรรพคุณทางการแก้พิษ แก้พิษที่ว่านี่เช่น
อืม
คุณมีอาการของคนที่ไปถูกพิษพวกเห็ดพวกของป่าพวกอะไรที่ทานแล้วเมานะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ตัวเขาเนี่ยใช้ฝนกับน้ำซาวข้าว
อ่า
หรือถ้าต้มทันก็ต้มถ้าต้มไม่ทันมีหัวแห้งอยู่ฝนกับน้ำซาวข้าวครับเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เริ่มไม่รู้จักน้ำซาวข้าว
ใช่ใช่หายากแล้วครับ
และไม่รู้จักน้ำข้าว
ครับ
นะครับ
ใช่ มันต่าง
นี่คือปัญหา
กันอืมอืม
มันต่างกันนะครับฝนกับน้ำซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแก้ได้นะครับอย่างเมาเห็ดชาวบ้านก็จะใช้ของเราเหล่านี้ เอาเป็นว่าสมุนไพรทุกตัวมีประโยชน์และมีพิษ
ครับ
แต่ที่เขาเขียนว่า มะตูม หัวข้าวข้าขิงโปร่งฟ้ามีสรรพคุณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั้นนะฮะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
อย่าไปเอาตำราอันนั้นอะ แล้วมาใช้ตามที่เขาเขียน
อืม
เพราะอันนั้นเขาเขียนให้เภสัชกรแผนไทย
อืม
หรือนักวิจัย
อืม
เอาไปเพื่อหาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา
อ๋อ
นะครับไม่ใช่เอาคุณมากินอย่างนั้นเลย
อืม
แม้แต่เดี๋ยวนี้กินขมิ้นชันกันกินกระเทียมกันกิน มะรุมกันอะไรกันแล้วแต่ที่เป็นสมุนไพรเดียวมันไม่ใช่ยา
อืม
มันเป็นอาหารมันต้องรับประทานอย่างถูกต้อง
อืม
ไม่งั้นจะกลายไปกินขี้เลื่อย
อืม
อย่างเถาวัลย์เปรียงอย่างเงี้ยเถาวัลย์ชนิดหนึ่งเอามาบดใส่แคปซูลกัน
อืม อืม
ยกเว้นคุณสกัดมันออกมาว่าถ้าเขาบอกว่าเถาวัลย์เปรียงแก้ปวดเมื่อย
อืม อืม
หาให้ได้ทางเภสัชวิทยาว่าสารตัวใดมันแก้ปวดเมื่อย
อืม
แล้วตัวไหนที่ไม่ใช่ก็ออกไป
อืม
แล้วบางท่านจะเถียงว่าแล้วเวลาเขาเอาไปทำยาต้มทางแผนไทยที่รวมๆกันล่ะ
อืมอืม
เมื่อเขาเอารวมกันเป็นยาหลายๆอย่างมันมีตัวยาตรง
อืม
มีตัวยาช่วยมีตัวยาแต่งรสแต่งทิศแต่งกลิ่นคือมันฟังก์ชันกันเองแล้วทำให้ค่ามันเสถียรได้
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่เขาทำต้องทำเป็น
ต้องทำเป็น
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้ารู้ต้องรู้ให้หมดและรู้ให้จริงอย่างเช่นเรื่องที่เอามาวันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ มะตูม
มะตูมนะฮะคนสมัยใหม่เด็กสมัยใหม่ไม่รู้รู้จักหรือเปล่านะแต่ว่าเรารู้จักกันนะถ้าไม่เป็นยาก็คือเอามาเชื่อม
ครับ
นะฮะรอให้มันสุกซะก่อนแล้วก็
ตอนอ่อนๆ
อ่า
ฝานเป็นแว่น
อ่า
ผึ่งให้แห้ง
อือฮึ
ชงเป็นน้ำชาใส่น้ำตาลนิดๆก็แก้กระหายน้ำได้
อ่า กินแล้วเป็นไงฮะอาจารย์มะตูมเนี่ย อ่าฮะ
นะครับสดชื่นฮะ
ครับ
ตอนแก่มาเขาก็ปอกเปลือกออกแล้วก็ไปเชื่อมเป็นมะตูมเชื่อม
อือฮึ
ซึ่งอันนั้นจริงๆแล้วค่าทาง เภสัชวิทยาเนี่ยเขาไม่พูดถึงแล้ว
อ๋อ
เขาพูดค่าทางโภชนาการแล้ว
อืม
นะครับพอสุกเอาเนื้อมา ครับเขาก็ทานกันเป็น อาหารว่างตามบ้านเขาก็ทานกันไปนะครับของที่ทานได้แต่ถ้าเอามาทำเป็นยาอย่างที่เราเอามาทำอยู่เนี่ย
อ่าฮะ ครับ อ่า
เราต้องเอาเนื้อในส่วนที่กินได้งานวิจัยระบุว่ามะตูมเนื้อส่วนที่กินได้
อ่า
เอาไปหาฤทธิ์ทางยาซึ่งสามารถต้านการอักเสบ สามารถต้านการ ขยายตัวของไวรัสนะครับมีสรรพคุณมากมาย
ครับ
เมื่อจับถึงสมุนไพรแต่ละตัวแล้วผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสรรพคุณสักเท่าไหร่
อืม
เพราะผู้ชมเนี่ยไม่ได้ดูเราแต่ต้น
อืมอืม อืม
ชอบมาฟังเอาตอนท้ายปั๊บเนี่ยไปหามะตูมมาทำไปหานั่นมากินหานี่มากิน
เอาไปทำ อ่า อืม
ทุกอย่างมีระยะเวลาทานเป็นอาหารทานเป็นยานั้นต้องให้เป็นมาในทางอาหารคือโภชนาการพันธุศาสตร์ก่อนแล้วถึงจะเป็นยาได้มิเช่นนั้นต้องปรุงเป็นยาอย่าไปเชื่อว่ากินอะไรแล้วแก้อะไรเพียงตัวเดียวอย่างเดียวครับ
เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาได้ยินนะฮะ เวลาเราไปหาแพทย์แผนปัจจุบันก็ตามเขาเวลาส่งยามาให้เราเขาก็วินิจฉัยจากโรคของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นคนส่งยาสั่งยามาให้เราเอง ในขณะเดียวกันเหมือนกันแพทย์แผนไทยเหมือนกัน แพทย์ผู้นั้นก็ต้องวินิจฉัยอาการคุณและก็สั่งยาให้คุณไม่ใช่คุณสั่งยาให้ตัวเองโดยไม่มีความรู้แต่เพียงแต่รู้นิดๆหน่อยๆว่าไอ้นู้นรักษาไอ้นั่นได้ไอ้นี่รักษาไอ้นี่ได้อย่าทำ
อย่าทำ
อ่ะ
และ
มาอีกตัวฮะครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลก
ครับ
ที่ซื้อยาไปฝากกัน
ครับ
ผิดตั้งแต่คิดแล้วครับ
อ๋อซื้อยาไปฝากกันจริงด้วยจริงด้วยนะไอคนนั้นก็ว่าเป็นอย่างนั้นมันปวดมันเมื่อยมันอย่างนี้ซื้อยาไปฝากมัน
ครับ กูซื้อยาไปฝาก
อะไรก็ไปต้มกินเขาว่าแกไม่ค่อยสบายปวดหัวใช่ไหมเอาตัวนี้ต้มไอ้นั่นก็กิน
แล้วก็บอกว่าฉันเคยกินหาย
เออ
แต่หารู้ว่าสมุฏฐานมาคนละทางกัน
เออ
นะครับ
เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำไอ้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้น่าสนใจมากที่ต้นคือ
ครับ โปร่งฟ้า
ท่านผู้ชมครับมันมีสรรพคุณซึ่งแบบผมว่าผมชอบมากเลยว่าใบมันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเวลาเอามาขยี้ขยี้เนี่ยนะฮะดูนะฮะ แล้วดมมันหอมมาก มันหอม
เขามีน้ำมันหอมระเหยส่องกับไฟอย่างนี้จะเห็นเป็นเม็ด
อ๋อ
นะครับที่เรียกว่าโปร่งฟ้าคือเมื่อส่องขึ้นไปอย่างนี้จะเห็น
อ๋อจะเห็นเส้นใบมันเห็นอะไรได้เขาเลยเรียกโปร่งฟ้า
มีรอยเขาเรียกโปร่งฟ้า
สรรพคุณของมันคือ
ที่จริงแล้วเขาเป็นกลุ่มของน้ำมันหอมระเหยเป็นลักษณะของเทอราปีชนิดหนึ่งที่ใช้กลิ่น
อืม อืม อืม
นะกลิ่นในการบำบัด
อืม
แต่อีกแนวทางหนึ่งก็คือกำลังวิจัยว่าสามารถช่วยในการอดบุหรี่ได้
ซึ่งอันนี้เมื่อสักครู่นี้คุณโกติได้ลองดูแล้วนะครับ
ครับ
คือว่า
เคี้ยวเข้าไปก่อนหนึ่งใบ
เอาไปเคี้ยวหนึ่งใบเคี้ยวเนี่ยท่านผู้ชมใบอย่างเงี้ยสดๆไม่แล้วมันไม่ได้รสขมรสอะไรด้วยนะฮะมันก็พอไหวอะ
ครับ มันปลาสบายๆครับผม
ปลาๆเฉยๆแต่ว่ามันก็ไหวกินเสร็จมันจะรู้สึกหวานในปาก
ครับ
แต่หลังจากนั้นเมื่อไปสูบบุหรี่
มันจะอาเจียน
มันอาเจียนเลยครับ
มันจะอาเจียนครับ
มันสูบบุหรี่ไม่ได้เลยครับ
ครับ
มันเป็นฤทธิ์ที่น่า น่าเกรงขามมากเลยครับเพราะฉะนั้นใครอยากเลิกบุหรี่แล้วให้บุหรี่ไม่อร่อยก็ไปเคี้ยวใบโปร่งฟ้าซะ
ครับ
และนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นที่เราพูดคุยกันในวันนี้สนใจอย่างไรก็ลองไปดูกันในเว็บไซต์เอาเองแล้วลองค้นหากันดูเอาเองว่าจริงๆแล้วถ้าเรามีความรู้อะไรที่มันชัดเจนและมากขึ้นเราก็จะเข้าใจอะไรมากขึ้นด้วยจากหมอบุญครับ คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับคุณหมอบุญหรือคุณบุญญพรยี่เมนะครับเป็นภาพซึ่งท่านถ่ายกับภรรยาของท่านซึ่งก็เป็นแพทย์แผนไทยด้วยเหมือนกันนะครับและในภาพจะเห็นว่าท่านชี้คือท่านบอกว่าถ้าไม่เชื่อฉันก็ไปทางโน้นนะครับไม่ใช่นะครับ
ก็กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่ายังจะพบว่าแผนไทยเป็นอย่างไรลองศึกษาไปไกลๆสิครับ
อ๋อจะชี้บอกภรรยาว่าเรายังมีทางเดินได้อีกไกลนะ
ครับ
ทางเดินของเรายังไปได้ไกลจนถึงตรงโน้นท่านชื่ออะไรครับท่านภรรยา
วรีวรรณรัตนสารครับ
ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยด้วยเหมือนกัน
ด้วยเหมือนกันครับครับ
นะครับครับผมนี่คือความรู้ซึ่งจริงๆอะไรก็ตามถ้าเกิดเรารู้ให้จริงมันจะช่วยเราได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้ไม่จริงอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีแต่หมอยืนยันแน่นอนว่าแพทย์แผนไทยของเรา
ครับผม ยังคงที่จะดูแลสารทุกข์สุขดิบในอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไทยได้ตลอดไปและตลอดไปครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับหมอบุญครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของหมอบุญนะครับ
รักษาได้
ครับเราดูแลตัวเราเอง
เนี่ยฮะ อกหักใหม่ๆอย่างนี้รักษาได้
โอ้เรื่องนี้หมอบุญบอกง่ายมากครับ
โอ้ยง่ายมากหมอบุญบอกเลยให้ไปฟังเพลงของ
เอาฮะ
Room 39 Room 39 บอกเลยว่าเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความรักมันจะออกแบบหน่วงๆหน่อยจะทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุดจะสุขก็สุขไม่สุด
ชื่อว่าเพลง
แล้วคุณบอยโกศิยพงษ์เนี่ยร่วมแต่งเพลงนี้ด้วย
ชื่อว่าเพลง
หน่วง
เนี่ยดูเลยเนี่ยหน่วง
ไม่อันนี้ไม่ใช่หน่วงอันนี้ถ่วง
ฟังเพลงนี้และมีความสุขมากๆนอนหลับฝันดีแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
วันจันทร์หน้า
วันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้กับรายการ
ครับ
ทูไนท์โชว์
จำได้ ราตรีสวัสดิ์ครับ